เดี๋ยวปูจะมาพาร้อยมาลัยซีกแบบนี้ มาลัยซีกกลีบกุหลาบดอกพุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ก็จะมีตัวดอกกุหลาบนะคะ ตัวเข็มมาลัย แล้วก็เราจะใช้เป็นตัวดอกพุดนะคะ เราก็เอาตัวดอกกุหลาบนะคะ มาเด็ดเอาตัวกลีบ เตรียมไว้แบบนี้ เราจะใช้ใบตองมาทำเป็นแป้นด้านล่างนะคะ ลองเวลาเราร้อยจะได้ง่ายๆนะคะ ดันไว้ เราจะเริ่มจากตัวกลีบกุหลาบก่อนเลย เราได้กลีบมาแล้วนะคะ ให้เราพับแบบนี้ พับทบมาแบบนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยลงไปได้เลย ร้อยลงไปหนึ่งกลีบก่อนนะคะ ทีนี้ อันต่อไปเราก็พับแบบเดียวกันเลย ก็คือทบแบบนี้ ทีนี้เราจะทำเป็นมาลัยซีก เราจะจับคนละฝั่งนะคะ เพื่อที่จะให้กลีบนี้ลงมาวางอยู่ตรงนี้ เราก็จะร้อยลงมา เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นซ้ายขวา พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะใช้ตัวดอกพุด ดอกพุดปูจะใช้ขนาดประมาณกลางๆแบบนี้ ดอกพุดร้อยลงมาตรงกลางนะคะ ได้แบบนี้ อันนี้ก็คือชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ชั้นที่สองเราก็จะพับตัวกลีบเหมือนเดิมเลย เราก็จะเอามาร้อยฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ เราจะวางสับหว่างลงมาแบบนี้ แล้วก็กลีบที่สองสับหว่างลงมาแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นสอง พอสองฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสองกลีบฝั่งนี้นะคะ ก็คือต้องจับอย่างนี้นะคะ เพราะว่าต้องให้เขามาลงฝั่งนี้ ก็คือวางสับวางกับชั้นแรก เราก็ต้องจับแบบนี้ นี่นะคะ วางสับวาง ทีนี้ตัวดอกพุธของเรา ก็จะใส่2ดอกนะคะ ก็คือวางสับลงไปแบบนี้1ดอก แล้วก็2ดอก ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้ชั้นต่อไป เราก็จะใส่เป็น1กลีบนะคะ1กลีบ1กลีบ แล้วก็ค่อยสับดอกพุธนะคะ สลับกันไปแบบนี้ อันนี้ก็คือ1กลีบ 1กลีบ วางลงไปเลย อีก1ฝั่งของเรา ก็จะเป็น1กลีบ นี่ค่ะ ก็จะเป็น1กลีบแบบนี้ ต่อไป ดอกพุธ ดอกพุธตรงนี้ปูจะใส่เป็น3ดอกนะคะ 1 2 ตรงกลางนะคะ แล้วก็ 3 ใส่เป็นแบบนี้ พอ3ดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวกลีบ 2 2 นะคะ นะคะ ใส่ด้านข้าง 2 ใส่2แบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ2กลีบเท่ากัน 1นะคะ แบบนี้ แล้วก็2ลงไป ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ตัวดอกพุธ2ดอกนะคะ นี่วางสับหว่างลงไปแบบนี้ วางสับหว่างลงไปแบบนี้ พอเราได้ดอกพุธลงมาแล้ว เราก็จะมาใส่ตัวกลีบ1นะคะ แล้วก็1นะ เราสามารถประยุกต์เอาตัวกลีบดอกไม้ เอาตามที่เราหาได้นะคะ เอามาร้อยได้เลย เป็นแบบนี้ พอได้2แล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ดอกพุดลงมา1แบบนี้ค่ะ นะคะ ทีนี้ตามด้วยตัวกลีบ ข้างละ2กลีบนะคะ แบบนี้ 1 2อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ ใส่ เขาก็จะเป็น2แบบนี้ อันนี้เราก็จะได้เป็น1ตาแล้วนะคะ นี้ พอเราได้เป็น1ตาเราจะขึ้นตาที่2เราก็ร้อยเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เป็นดอกพุด1แล้วเนาะ ทีนี้เราใส่กลีบไป2ฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ดอกพุด เป็น2ดอกนะคะ1แล้วก็2จะได้แบบนี้ค่ะ และทีนี้เราก็ใส่กลีบเหมือนเดิมค่ะ 1 1 เสร็จแล้วก็ใส่ตัวดอกพุด แล้วก็สับหว่างกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการเลย เมื่อเราร้อยลงมาได้หลายๆตานะคะ งานของเราก็จะได้ประมาณนี้
เวลารูดจะเป็น
ด้านหลังก็ลงมาแล้วนะคะ งานของเราก็จะได้แบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ใช้4ตานะคะ 1 2 3 4 เนาะ แล้วทีนี้เราก็จะมาตัดได้ออกไปได้เลยนะคะ เราจะ จับเขามามัดใส่กันแบบนี้ เราก็ตัดด้ายตรงนี้ออกไปได้เลยนะคะ ได้แบบนี้ มองด้านข้างก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเอาดอกบัวดอกเล็กๆนะคะ มาพับแล้วก็ร้อยใส่มาลัย แล้วก็พับไปได้เลย พับแบบนี้นะคะ ก็พับให้หมดเลย กลีบเล็กๆตรงนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ปูก็จะตัดก้านตรงนี้ออก ตัดก้านออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาร้อยใช้เป็นตัวดอกกุหลาบ 2ดอกนะคะ ด้านล่าง ก็ร้อยไปได้เลย ใส่เป็นตัวดอกรัก 3ดอกนะคะ ร้อยลงมาแบบนี้1เส้น เราก็ตัด อีกดอกหนึ่งนะคะ ก็ร้อยลงไปแบบเดียวกันเลยกับเมื่อสักครู่นี้ ก็ใส่ดอกรักเหมือนเดิมค่ะ 3ดอก จากนั้นเอาเส้นนี้นะคะมามัด เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ตัวดอกบัวของเราค่ะ เสียบลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วแบบนี้ จากนั้นก็ร้อยตรงกลางตัวพวงกลมได้เลย ชึบ จากนั้นค่ะ ใส่ตัวดอกบัวอีก1ดอกนะคะ ใส่บัวไปอีก1ดอกแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ใส่ตัวดอกรักด้านบน2ดอกนะคะ ชึบ ได้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ กูจะมาเพิ่มเติมในส่วนของตัวโบมาลัยให้นะคะ อันนี้ครูทำให้ดูทุกคลิปเลยนะ ถ้าใครเป็นแล้วก็กดข้ามนะคะ เว้นความยาวประมาณ1ฝ่ามือค่ะ จับแบบนี้ อันนี้เป็นริบบิ้นเบอร์2เนื้อทรายนะคะ ให้พับมาแบบนี้ให้ได้1ค่ะ หมุนนะคะ 2 แล้วก็ 3 แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ยึดได้เลย วัดความยาวค่ะ จากตัวดอกตรงนี้มาประมาณ 16 นิ้ว ประมาณนี้ ได้ความยาว 16 นิ้วแล้วนะคะ ให้เราจับแบบนี้ม้วนเหมือนเดิมค่ะ 1 นะคะ แล้วก็ 2 แบบนี้ แล้วก็ 3 ค่ะ ยึดนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลย เราก็จะได้โบ1เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาตัวเข็มมาแทงทางนี้ ทางเส้นยาวตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปได้เลย เพิ่มความแน่นนะคะ มัดได้เลยนะ ตัดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเรามัดได้เลย แต่ปกติเวลาเราห้อยมาลัยเราจะห้อยในลักษณะนี้ เขาจะไม่หลุดนะคะ ถ้าไม่ดึงแรงๆเนาะ ก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ อีกข้างนึงก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ก็จะได้เป็น2ชาย แบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้เป็นชายเดียวนะคะ ให้จับตัว2ฝั่ง ตัวโบเขามาประกบกันแบบนี้นะคะ เราก็ยึดได้เลย เราก็จะเป็นมาลัย1ชายนะคะ แล้วแต่นะว่าเราจะเอาไปใช้ในงานอะไรไหว้พระแขวนหน้ารถนะคะ ได้เลยประยุกต์ดัดแปลงใช้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ